ต่อไปเราก็ต้องทำข้อมูลให้มันกลายเป็นเหมือนเดิม เราแยกออกมาด้วย text to column เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องจอยกลับเข้าไปให้มันเป็นข้อมูลเหมือนเดิม อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราเซฟข้อมูลแบบนี้ไปแล้วเขาจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ความรับผิดชอบของของตัว converter เนี่ยก็คือมันมันก็ต้องทำให้มันกลับเป็นไปเป็นสภาพเดิมนะครับ แต่มันจะมี สอง วิธีนะ วิธีการทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็คือเวอร์ชั่นแรกนะครับเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า textjoin นะครับ เท่ากับ text join นะครับ textjoin ตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างสะดวก งั้นผมอธิบายเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่อธิบายแบบรวบรวบรัดนะ เอามาโครบันทึกนะครับ บันทึกมาโครแล้วก็เอารหัสไปแปะเลยนะครับ ให้เตรียมการต่อไปนี้นะครับ อ่ากดบันทึกมาโคร แล้วก็เลือกคลิกปุ่มโอเคเลยนะครับ ณ ตอนนี้ผมเคยปิดไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นมาโครหนึ่งใหม่นะครับ แต่มันจะสร้างในโมดูลใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกโอเค ให้ไปคลิก insert ที่คอลัมน์ A นะครับ คลิกขวาที่คอลัมน์ A แล้วก็เลือกคำสั่ง insert นะครับ จากนั้นเลือก เอ หนึ่ง แล้วก็พิมพ์เท่ากับ textjoin นะครับ textjoin แล้วก็เติมฟันหนูแล้วก็เครื่องหมายไปนะครับ เครื่องหมายที่จะเชื่อมนะครับ เนื่องจากข้อมูลต้นฉบับเขามีไปคั่นมา เวลาเราทำกลับ เราก็ต้องคั่นคั่นไปเหมือนเดิมนะครับ เลือกปุ่มพิมพ์ command เพิ่มเพิ่มเข้าไป แล้วก็พิมพ์ true นะครับ ให้เลือกอให้เลือกเป็น true นะครับ พิมพ์คอมมาเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็เลือก บี หนึ่ง ลากยาวมาถึงสักสักสิบคอลัมน์เออเอาสิบคอลัมน์เลยดีกว่า เพราะว่าผมจำได้ว่าไฟล์อีกไฟล์หนึ่งของเราอ่ะไฟล์ type C เนี่ยมันมีสิบคอลัมน์นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด อืมโอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกลงมานะครับ พอดับเบิลคลิกลงมาแล้วนะครับ ให้ไป stop record อุ๊ยผมลืมทำลายสูตร <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปเพิ่มทีหลังนะครับดับเบิลคลิกตัวนี้ออกไปดูนะครับ นี่ครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ มันจะเชื่อมต่อกันในไอ้นี่เดียว งั้นบันทึกเพิ่มดีกว่า ไอ้ทำลายสูตรเนี่ยบันทึกเพิ่มดีกว่านะครับ บันทึกเพิ่มก็คลิกที่การบันทึกแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่คอลัมน์ A นะครับ ทั้งคอลัมน์เลยแล้วก็ Copy แล้วก็คลิก Paste Special Paste Value นะครับ แล้วก็กดก็จะกลายเป็นเราได้รหัสในการบันทึก เอ้ย รหัสในการทำลายสูตร โมดูล เอ้ย มาโครหนึ่งนะครับ เป็นรหัสตอนที่เราบันทึกตอนแทรกคอลัมน์ A นะครับ ใช้ไม่ได้ทั้งหมด แต่ก๊อปไปใช้ทั้งหมดเลยนะครับ Copy Cut คัดไปแล้วก็ไปวางในโมดูลหนึ่งนะครับ ต่อจากในในในกระบวนการของ type B นะครับ อ่ะแล้วก็วางลงไป เอ่อให้เยื้องอีกทีไหมเนี่ย เยื้องดีกว่า โอเค รหัสบรรทัดนี้นะครับ ตั้งแต่บรรทัดนี้จนบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ถือว่าใช้เกือบได้นะครับ ใช้เกือบได้ มันจะมีตัวเลขที่มันเป็นอย่างนี้ ที่มันเป็นตัวเลขเอ่อเซลล์เซลล์จะเรียกว่าอะไร เซลล์ที่มัน fix ช่วงอยู่แบบเนี้ย เราต้องเปลี่ยนนะครับ เราต้องเปลี่ยนให้มันทำงานด้วยได้ ให้ให้มันได้กับข้อมูลที่มันมีอยู่จริงนะครับ ซึ่งก็คือนะครับ เราจะต้องเก็บค่าแทรกการเก็บค่าตัวแปร r ไปด้วยนะครับ การเก็บค่าตัวแปร r นะครับ ผมแนะนำให้เก็บตั้งแต่ให้ย้อนกลับไปเก็บเลยนะครับ ตั้งแต่การหลังจากก่อนที่จะเข้าสู่ select นะครับอ่ะตัวแปร last r แล้วกัน last r ให้เท่ากับ range a หนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหกจุด n xl up จุด row อ่ะโอเค เก็บตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ นอกเคสนะ พอเราเก็บตัวแปรชื่อ last r นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนค่าในตัวเลขแถวสุดท้ายนะครับของข้อมูลนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยนะครับ สองห้าหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขอะไร เอ้ยอะไร ไม่ว่าจะเลขอะไรก็ช่างนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเอาเครื่องหมายตัวออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมาย ampersand ลงไปแล้วก็ last r last r นะครับ อันนี้ลบออกไปนะครับ active cell เดี๋ยวปรับให้มันทำงานได้แบบสั้นๆเลยแล้วกันนะ range เอ หนึ่ง จุด select นะครับ ก็เดี๋ยวลบตรงนี้ออกไปเลยนะครับ ลบนี่ให้เหลือแค่ range เอ หนึ่ง จุด formula หนึ่ง ซี หนึ่ง เท่ากับ textjoin rc ลบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ range เอ หนึ่ง จุด autofill อ่ะผมลองแบบนี้เลยแล้วกัน จริงๆแบบแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจนะ เดี๋ยวผมทดลองดูเลยแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองหยุดที่บรรทัดนี้ดูนะครับ selection จุด insert เนี่ยขยับลงมาหน่อย ขยับลงมาอีกหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็สั่ง run type b โอเคนะ อันนี้ไม่เป็นไร กดโอเคผ่านไปก่อนนะครับ พอบรรทัดนี้ก็จะเป็นการแทรกนะครับ แล้วก็แทรกให้หมด แล้วก็เติม เอ หนึ่ง เป็นการเติม textjoin นะครับ แล้วก็ autofill โอเค เรียบร้อยผ่านนะครับ อันนี้คือใช้ฟังใช้คอลัมน์เอ้ยใช้ฟังก์ชัน textjoin นะ